B
B
B
ใช่
A นกขึ้นนกขึ้น เพนกวิน
เก่ง วางตรงไหมล่ะ
สาม
ช้างแล้วช้างอยู่ไหน โอ้โห ช้างอยู่นี่เหรอ โอ้โห
หนึ่ง
ตรงเป๊ะเลย แล้วครบยัง
บ้านนั่งนี้
ใช่ปานั่งนี้ลูก
ป้าทำต่อ โอเค I'm doing.
โอ้โห ตรงเป๊ะเลย ยังไม่ครบเลยเนอะ
หนึ่ง
ขาด อ๋อ ขาดอีกหนึ่ง
I'm doing
ใช่
มี
this one.
ทั้งตัว
ช้างตก เก็บช้างละ
ทั้งตัว
No, use your hand, Jam. Don't.
เอาเก็บช้างขึ้นมาเร็วลูก ป้าเก็บช้างให้ลูกหน่อย
น้องเด็ก
แล้วเก็บขึ้นมาวางให้ตรงสิลูก ตรงหรือเปล่า
ไม่ตรง
ไม่ตรงอ่ะ
Take it.
โอ้ยเบอร์3ครบแล้ว
Okay. And next.
อ้าวครบตัวเดียวเองลูก
แวบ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 
เอาตัวอื่นก่อน ตัวอื่น เอาตัวอื่นให้ครบ อ่ะป้าทำ ป้าทำ
Penguin! I'm doing penguin!
ป้าทำเลย ป้าทำเล ย ป้าทำเลย หรือจังทำไม่เป็น
I'm doing. You Chang.
เฮ้ยป้าทำเสร็จแล้ววะ เออป้าทำเสร็จแล้วนะ ป้าทำเสร็จแล้ว ป้าทำเสร็จแล้ว
What is that? Here.
น้องริววางได้ไหม โอ้ ถูกต้องเลย ถูกต้องเลย ไหนดูสิ น้องริวจะวางครบไหม โอ้โห ถูกต้องเลย ยังไม่ เลข5ยังไม่ครบเลย ขาดอีกตั้งหลายตัว
ช้างครบอยู่
ช้างครบอยู่ตัวเดียว ไหนอีกอ่ะลูก มีไหม ครบไหม ยังดูสิ
Penguin.
ไม่ดู
มีอยู่เหรอ
Penguin. What's that?
นก
Bird?
โอ้นกแล้วนกอยู่ไหน
Where?
นกอยู่เลขอะไรลูก
ข้างบน
Good boy.
เออเก่ง นกครบแล้ว ช้างครบแล้ว
หนึ่ง หนึ่ง
What that?
เหลือตัวอะไรนะ
Cow.
วัว โอ้ย วัวใกล้ครบแล้ว หล่นอีกแล้ว
I put in the bowl. Here, here. This one.
ครบยัง
This one.
ครบยังลูก
Penguin. Another one.
อ้าวสงสัยจะไม่ครบ เดี๋ยวถ้าวางไม่ครบก็แสดงว่าหมด
Okay.
ไหนวางที่ลูก ครบยัง ไหนวัวครบยัง ดูพี่วัวครบยังลูก
วัว พึ่ง
พี่วัวอยู่ไหน
พึ่ง พึ่ง
อ๋อ ผึ้ง ผึ้ง โอ้ย ผึ้งได้กี่ตัวเนี่ย
หนึ่ง
โอ้ยพี่วัวครบแล้ว พี่ช้างครบแล้ว พี่นกก็ครบแล้ว เหลือผึ้งกับเพนกวินนะ อ๋อฮะ ผึ้งยังไม่ครบเลยเนาะ เพนกวินก็ยังไม่ครบเนอะขาดกี่ตัวนะ
หนึ่ง
ขาดหนึ่งเหรอเออใช่ขาดหนึ่งตัวถูกต้องสี่ครบแล้ว เหลือเพนกวิน
Bye. You got the last one.
เหลือเพนกวินเดี๋ยวจ้างเหลือเพนกวินตัวสุดท้ายแล้ว
Last one.
โอ้โห โอ้โห
หนึ่ง
โอ้โห
นี่
Here.
แค่
ฮ่า กู๊ดบอยไหนนับดิ
Yay!
นก นี่เลขอะไรลูก นี่เลขอะไร
หนึ่ง
มันเนี้ย
ที่
เลขอะไรลูกไหนนับดิ นกมีกี่ตัวลูก
หมด
หมดแล้วลูก
You got all.